สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ช่องข่าวด่วนเลขดัง มาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในทุกๆวัน กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ ให้ครบทั้ง 3 ฮานอย ได้แก่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ที่คัดมาจากสำนักดังๆหลายสำนักทั่วประเทศไทย และนำมาให้คอหวยได้ติดตามในรูปแนวทางหวยออนไลน์ ที่ต้องบอกว่าแม่นๆทั้งนั้น ที่นำมาแบ่งปันให้คอหวยกันแบบฟรีๆ เช่น แนวทางอาจารย์ตุ้ยนุ้ยหรือหวยแม่น้ำหนึ่งหรือเจ๊ไฝ่แนวทางหวยฮานอยออนไลน์ และเลขเด็ดสูตรเด็ดนำมาให้รับชมรับฟังกันทุกวันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับคอหวยของเรานะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะคะหวยฮานอยด้วย เพราะว่าหวยฮานอยของเราเนี่ยพาเข้าตลอดเนาะคุณพี่ๆที่ติดตามก็คงจะได้รู้กัน เพราะว่ามันเข้าจริงๆนะคะ วันนี้เราจะมาพารวยอีกเหมือนเดิมนะคะ ทีมงานของเราคัดมาให้แล้วเน้นๆ เลข2ตัวให้เลขเด่น3กับเลข2นะคะ ส่วนเลข2ตัวนะคะให้30 31 32 35 36 38 20 21 23 25 26 และ 29 ส่วนวันนี้เราก็มีเลขกันหลุดอีกเหมือนเดิมนะคะทุกๆคน ยังไงก็อย่าลืมเอาไว้ไปคัดเลขเน้นๆกันเลยนะคะ ก็จะมีเลข 78 91 01 และเลข 64 นะคะ ทุกๆคนเนี่ยเวลาซื้อเลขแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับเลขกันเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะมันจะกันหลุดเนาะ อย่างเวลาที่แอดมินซื้อนะคะแอดมินก็จะซื้อกลับนะคะ ทุกตัวเลย เวลาแอดมินเล่นหวยตัวเองอะนะ ก็ขอบอกเลยว่าแนวทางฮานอยเราเนี่ยเข้าทุกวันอยู่แล้ว เพราะว่าแอดมินก็ได้รับเงินทุกวันนะคะทุกๆคน ยังไงใครตามแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้เป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะคะ แนวทางของเราก็จะมีหวยฮานอย หวยลาว หวยพม่า และหวยรัฐบาล ยังไงก็อย่าลืมตามช่องกันเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ